โสดในรอบ เก้า ปี เบลล่าราณีโพสต์สถานะวันวาเลนไทน์เพื่อนดาราแห่ให้กำลังใจ กำลังอยู่ในช่วงกักตัวเพื่อรักษาจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า สำหรับนางเอกสาวเบลล่าราณีท่ามกลางแฟนๆแห่ส่งกำลังใจให้อย่างล้นหลามนะคะ ล่าสุดสาวเบลล่าได้ออกมาเคลื่อนไหวในวันวาเลนไทน์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยการโพสต์ภาพการ์ดลายมือคุณพ่อที่เขียนให้กับคุณแม่เมื่อวาเลนไทน์ปี สองพันสิบห้า ค่ะพร้อมกับข้อความว่า My Valentine และโมติคอนหัวใจสีขาวค่ะ และอีโมติคอนหัวใจสีขาวค่ะ ซึ่งนับเป็นปีแรกในรอบ เก้า ปีที่อยู่ในสถานะโสด หลังจากได้เลิกรากับอดีตแฟนหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์มาได้พักใหญ่นะคะ งานนี้หลังจากสาวเบลล่าลงรูปไป ก็มีแฟนๆมากดไลค์พร้อมคอมเมนต์อวยพรให้มีความสุข พร้อมทั้งส่งหัวใจให้อย่างมากมายค่ะ